นะฮะสิ่งเหล่านี้ คือยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าเราเข้าใจอย่างลึกซึ้งเนี่ยทั้งส้มทั้งแดงเป็นเครื่องมือของคนที่อยู่ดูไบ เขาสั่งการเขาบัญชาการเหตุการณ์มา แต่ถ้าเข้าใจหลักเราจะรู้ว่า เสื้อส้มมันเป็นทัพหน้าเดี๋ยวเสื้อแดงความวุ่นวายจะเกิดขึ้นใหญ่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในปีห้าสอง ห้าสาม หกสองและหกสาม จลาจลเผากรุงเทพจลาจลเมษาจลาจล หกสามพฤษภาทะเลเพลิงนะครับ หก ขอไปฮะห้าสามพฤษภาทะเลเพลิงหกสอง หกสาม บุกพระบรมมหาราชวัง สิ่งเหล่านี้คือการพัฒนาทางการเมืองฮะตอนนี้เกม มันแค่เข้าสู่จุดเริ่มต้นกำลังจะเข้ายกสอง มีอีกหลายยกนะฮะแต่ที่สุดของเกมนี้ จับตามองให้ดียืนยันฟันธงเหนือความคาดหมายแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ การเมืองไทยกำลังคุกรุ่นนะครับก็อย่างที่ผมเรียนฮะในเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะฮะก็สถานการณ์ก็จะคุกรุ่นหนักหน่วงมากขึ้น หลังจากที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรี นะฮะหมอดูหมอเดาโคก็ทำนายกันสนั่นไหวว่าพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในขณะที่สื่อนอก ก็บอกว่าไม่ได้เป็นแน่นอนลิบหลีทางตัน นะครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือในประเทศไทย ตอนนี้ ปรากฏว่าปิยบุตรนะก็ยุ พรรคการเมืองต่างๆโดยเฉพาะก้าวไกล นะฮะว่าจะต้องดำเนินการ นะฮะปิดสวิตช์สวหรือลิดรอนอำนาจสวไม่ให้มาทำการโหวต นายกรัฐมนตรี
เคารพสักการะละเมิดไม่ได้ทั้งหมดแล้วสรุปแล้วก็คือมันสืบเนื่องมาจากหลัก The King can do no wrong นั่นเอง The King can do no wrong พระมหากษัตริย์ไม่ทรงกระทำผิดไม่ต้องรับผิดชอบใดๆใครๆก็ฟ้องร้องไม่ได้ก็เพราะว่ารัฐมนตรีผู้รับสนองต่างหากเป็นคนทำและพวกเขาต้องรับผิดชอบ ผมถามว่าหลักการนี้มันดีไหมล่ะดีสิครับทำไมไม่ดีครับก็เพราะเราจะได้รักษา พระราชสถานะความเป็นกลางของพระมหากษัตริย์เอาไว้ การเมืองก็สู้กันไปฝักฝ่ายทางการเมืองก็ต่อสู้กันไปรัฐมนตรีคนไหนทำอะไรแล้วไม่ถูกใจก็โดนคนวิพากษ์วิจารณ์โดนคนประท้วงโดนคนก่นด่าก็ว่ากันไปอย่าเอาพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้อง แบบนี้มันไม่ถูกตรงไหนครับ หลักการแบบนี้ถูกต้องแล้วแต่ยังมีความพยายามจะเอามาอธิบายเพื่อโยงไปถึงประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ผมเรียนตามตรงนะครับเมื่อวานที่ฟังคุณคำนูนสิทธิสมานในสภาเนี่ยปกติผมได้ติดตามงานคุณคำนูนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ชื่นชมคุณคำนูนด้วยว่าคุณคำนูนเนี่ยเป็นสมาชิกรัฐสภาที่ เขาเรียกว่าอ่านขาดอ่านทะลุหัวไวเฉียบแหลมแล้วก็มีทักษะในการ เรียบเรียงนะครับข้อเขียนเรียบเรียงคำอภิปรายประเภทเขียนแล้วซ่อนระหว่างบรรทัดเขียนแล้วพูดให้พูดให้ชัดแต่เตะไม่ถึงเขียนแล้วซ่อนกลเกมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมได้วิชาจากคุณคำนูนมาเยอะนะครับตั้งแต่ติดตามสมัยคุณคำนูนเป็นคอลัมนิสต์ที่ชื่อว่าเสี่ยงเศร้าหลงของผู้จัดการนะครับดังนั้นเมื่อวานผมนั่งฟังคุณคำนูนอภิปรายเนี่ยฟังแล้วว่าอยากอยู่ในสภาอยู่ในสภาจะโต้คุณคำนูนตรงไปตรงมาเพื่อประโยชน์ในเรื่องของการรักษาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อประโยชน์ในการธำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ คุณคำนูนไปอธิบายอะไรครับเมื่อวานคุณคำนูนไปพูดบอกว่า มาตราหกหลังๆคุณคำนูนไม่ใช้มาตราหกนะใช้ว่ามาตราแรกของหมวดพระมหากษัตริย์ซึ่งก็ถูกครับแต่เวลาพูดแบบนี้ก็นะส่งนัยยะอะไรบางอย่างบอกว่านี่คือมาตราแรกของหมวดพระมหากษัตริย์ ทีนี้คุณคำนูนเนี่ยไปอธิบายว่า มันเป็นหัวใจสำคัญที่ไปเชื่อมโยงกับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็ไปบอกว่า พรรคก้าวไกลสสพรรคก้าวไกลที่เตรียมร่างเสนอร่างเนี่ย ทำแบบนี้คือการยกเลิกทำลายมาตราหกทางประตูหลังนี่ใช้คำนี้ บอกว่าเป็นการทำลายมาตราหกทางประตูหลัง นะใช้คำนี้ครับแล้วก็โยงว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับการไปเอาประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองออกจากหมวดความมั่นคงเนี่ยมันกระทบกับมาตราหกด้วย นะฮะต่างๆนานานะฮะถ้าใครไม่ได้ติดตามก็ไปเข้าเพจคุณคำนูณสิทธิสมานแล้วอ่านดูได้ท่านเขียนเอาไว้อย่างละเอียดชัดเจน ทีนี้เป็นอย่างนี้ครับ ปตดผมคิดว่าเอากันให้ชัดก่อนนะถามดังๆถามคุณคำนูณสิทธิสมานไปตรงๆวันนี้ประเทศไทยปกครองในระบอบอะไรครับ ปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ หรือปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ถ้ายืนยันว่าปกครองในระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์แล้วอธิบายว่า พระมหากษัตริย์กับรัฐเป็นสิ่งเดียวกัน ถูกต้องครับ ถ้าคุณยืนยันว่าเป็นสมบูรณาญาสิทธิ์อธิบายว่าพระมหากษัตริย์กับรัฐเป็นสิ่งเดียวกันถูกต้อง ถูกต้องแน่นอนทุกประการ แต่ถ้ายืนยันว่าวันนี้เป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอธิบายว่าพระมหากษัตริย์กับรัฐเป็นสิ่งเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้ครับผิด ผิดตามระบอบการปกครองเลย เพราะอะไรครับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้ออกแบบรัฐธรรมนูญที่กำหนดตำแหน่ง แห่งที่ขององค์กรผู้ใช้อำนาจรัฐทั้งหลายตั้งแต่ประมุขของรัฐรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลแยกออกมาต่างๆนานาแล้วก็อยู่ในรัฐธรรมนูญ ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันกับรัฐครับ เพราะนี่เป็นระบบประชาธิปไตยแล้วครับ พอเป็นระบบประชาธิปไตยแล้วสถาบันพระมหากษัตริย์องค์พระมหากษัตริย์ดำรงตำแหน่งอะไรครับดำรงตำแหน่งประมุขของรัฐ Head of State ครับ พระมหากษัตริย์ไม่ใช่ state นะครับพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ state นะอย่าไปคิดพูดเหมือนหลุยส์ที่สิบสี่ว่า L'état c'est moi the state is me นะมันคนละอันกัน ตอนนี้มันเป็นระบอบประชาธิปไตยที่ยังมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่ดังนั้นพระมหากษัตริย์ก็คือองค์กรที่รับตำแหน่งประมุขของรัฐครับ นะฮะดังนั้นเวลาอ่านรัฐธรรมนูญหมวดสองพระมหากษัตริย์เนี่ยต้องอธิบายให้ชัดว่านี่คือองค์กรตามรัฐธรรมนูญ อยู่ใต้รัฐธรรมนูญครับเป็นองค์กรที่อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเป็นคนกำหนดให้มีประมุขของรัฐซึ่งประเทศไทยเลือกที่จะเป็นพระมหากษัตริย์และพระมหากษัตริย์ก็มีกฎเกณฑ์ต่างๆอยู่ในรัฐธรรมนูญ การเข้าสู่ตำแหน่งกระบวนการสืบ ราชบัลลังก์มีกฎเกณฑ์ต่างๆมีเรื่องพระราชอำนาจพระราชฐานะต่างๆอยู่ในรัฐธรรมนูญครับ นะฮะอย่าเอาวิธีคิดแบบสมบูรณาญาสิทธิราชมาปะปนกับประชาธิปไตยแล้วตัดต่อพันธุกรรมและอธิบายแบบทำให้ประชาชนและสังคมไทยเข้าใจผิด เว้นเสียแต่คุณคำนูณจะยืนยันว่าชอบสมบูรณาญาสิทธิราชเว้นเสียแต่คุณสมชายแสวงการจะพูดชัดๆเลยว่าชอบสมบูรณาญาสิทธิราชถ้าอย่างนี้ผมไม่เถียงด้วย แต่ถ้าท่านเชื่อว่านี่คือประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอธิบายให้ถูกต้องครับ อธิบายให้ถูกต้อง ผมไม่เชื่อว่าคุณคำนูณไม่รู้ครับคุณคำนูณสิทธิสมานเขียนคอลัมน์ตั้งแต่ผู้จัดการวัฏจักรไม่รู้กี่เล่มต่อกี่เล่มเต็มไปหมด แล้วก็อ่านตำรากฎหมายมหาชนไม่รู้กี่เล่มกี่เล่มเต็มไปหมดผมนี่แฟนคอลัมน์คุณคำนูณตั้งแต่ผมยังเรียนอยู่มัธยมปลายเนี่ย ดังนั้นอธิบายให้มันถูกต้องหน่อยมิใช่วันนี้สถานการณ์อย่างพูดอย่างวันนี้พูดอย่างพูดอย่าง เคารพและซื่อสัตย์กับสิ่งที่ท่านเรียนหนังสือมาหน่อยครับเคารพและซื่อสัตย์กับหลักการที่ท่านเคยอ่านหนังสือมา ที่ประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญเขียนไว้ การอธิบายว่าปัจจุบันนี้พระมหากษัตริย์เป็นเนื้อเดียวกันกับเรื่องรัฐเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ฮะ และนี่ก็ธรรมดาอยู่เองครับว่า ความผิดฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องอยู่ในหมวดความมั่นคงแห่งรัฐก็ได้ เพราะมันเป็นความผิดที่กระทำต่อเกียรติยศชื่อเสียง ของพระมหากษัตริย์ เขาไม่ได้ไปทำลายความมั่นคงของรัฐ มีความผิดก็ว่ากันไปแต่มันไม่ใช่เรื่องความมั่นคงของรัฐครับ ไม่ใช่เรื่องความมั่นคงของรัฐ ผมถามตรงไปตรงมาว่าวันนี้มีคน ถูกดำเนินคดีมากมายเนี่ย ถามว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ยังดำรงอยู่นะครับ ดังนั้นมันคนละเรื่องกัน แน่นอนใครมีความผิดอะไรท่านก็ว่ากันไปตามกระบวนการก็ว่ากันไปครับ แต่ต้องยืนยันหลักที่ถูกต้องก่อนว่า ความผิดฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นพระมหากษัตริย์มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความมั่นคงของรัฐ จริงอยู่ที่รัฐประมวลกฎหมายอาญาเขียนเอาไว้อยู่ในความมั่นคงของรัฐก็จริง นะครับ แต่ลักษณะความผิดเนี่ยมันไม่ใช่แล้วครับ ดังนั้นถ้าพรรคก้าวไกลเขาจะเสนอว่าเขาจะย้ายหมวดออกมา มันก็ไม่ได้ผิดอะไร แน่นอนท่านคำนูนท่านสมชายท่านไม่เห็นด้วย เดี๋ยวรอเขาเสนอเข้าสภาก่อนท่านก็โหวตคว่ำไปสิครับ ท่านก็โหวตคว่ำไปเลยว่าไม่เอาแบบนี้
หกตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าสวไม่ได้มีอำนาจเหมือนอย่างปี หกสอง สิ่งที่เราต้องการจะปิดสวิตช์คือปิดสวิตช์สามปและผมเชื่อว่าคราวนี้เนี่ยถ้าได้เกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด ไปถึง สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ เนี่ยผมคิดว่ามันเพียงพอที่จะปิดสวิตช์สามปเสร็จปุ๊บสวก็จะกลายเป็นโจทย์หลอกเป็นเสือกระดาษที่โดยปิดโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าในกรณี
เช่นนั้น วุฒิสมาชิกจำนวนมากใช้สิทธิ์งดออกเสียงหรือไม่มาประชุม ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น ก็จะนำไปสู่ทางตันทางการเมือง เรา พรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาก็จะเสนอทางออกให้แก่ท่านสมาชิกวุฒิสภา นะครับ เนื่องจากท่านเองไม่ประสงค์จะใช้อำนาจนี้ ด้วยความ กระอักกระอ่วนใจหรือเหตุผลอื่นใดก็ตาม ในการที่จะโหวต คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วเราเชื่อว่า ทางนี้จะเป็นทางออก นะครับ ที่ ตอบโจทย์ของทั้งท่านสมาชิกวุฒิสภาเอง และก็ตอบโจทย์ให้กับ ระบบรัฐสภาของไทย
ก็คือในมาตราห้าวรรคสองของสิ่งที่เขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
ค่ะ
รัฐธรรมนูญที่เขาเรียกกันนะครับมาตราห้าวรรคสองบอกว่าอะไรบอกว่า ในกรณีที่บทบัญญัติที่เขียนเอาไว้เจอทางตัน ไปต่อไม่ได้ไม่มีบทบัญญัติและอักษรให้วินิจฉัยต่อ คุณต้องก็กลับไปหยิบใช้ ประเพณีการปกครองที่ประเทศไทยยึดถือกันมา
ค่ะ
ประเพณีการปกครองในที่นี้เกี่ยวกับการเลือกนายกก็คือประเพณีที่ว่านายกรัฐมนตรีตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับต้องมาจากสสที่มาจากการเลือกตั้งในสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้นผมจึงบอกว่าถ้าวันนี้เราไปเจอทางตัน หาทางออกทางการเมืองไม่ได้ แถมวันนี้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเสียงใช่ไหมครับของสวที่งดออกเสียงงดออกเสียงแม้ในทางปฏิบัติก็คือหมายความว่าก็คือคุณไม่โหวตให้นั่นแหละ
ค่ะ
แต่ในทางกฎหมายทางทฤษฎีงดออกเสียงก็คือคุณไม่อยากจะออกเสียงคุณมีเสียงแต่คุณไม่ใช้เสียง
ค่ะ
ดังนั้นถ้ากลับไปพลิกมาตราห้าวรรคสองในสิ่งที่เขาเรียกกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับหกสิบนี่นะครับ สสสามารถเรียกประชุมกันพลิกใช้มาตราห้าวรรคสองหยิบจารีตประเพณีทางรัฐธรรมนูญซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาสสที่มาจากการเลือกตั้งเป็นผู้เลือกนายก ก็ในเมื่อเราให้สวเลือกแล้วคุณไม่เลือกเนี่ยและรัฐธรรมนูญรับรองเอาไว้ว่ามีจารีตประเพณีตรงนี้อยู่เนี่ยนะครับก็ต้องบังคับใช้จารีตประเพณีนี้ไป ให้สสเลือกนายกครับ
กิตติศักดิ์รัตนวราหะ
ไม่เห็นชอบครับ
จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
งดออกเสียงครับ
ชวนหลีกภัย
งดออกเสียง ไม่เห็นชอบครับ
ธนกรวังบุญคงชนะ
ไม่เห็นชอบครับ
พลเอกปรีชาจันโอชา
งดออกเสียงครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ไม่เห็นชอบครับ
คุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
งดออกเสียงค่ะ
เมื่อไหร่พิธาจะได้เป็นนายกสักทีหนึ่ง
มิถุนาคม
สุขมากๆครับเวลาที่เห็นคนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยเขาลนลานดิ้นรนทุรนทุรายนะครับนะฮะมันมีความสุขอะนะครับอย่างบอกไม่ถูกฮะ ก็กรี๊ดมันออกมาครับกรี๊ดอย่างมีความสุขครับให้เอนโดฟินมันหลั่งไหลออกมาจนถึงที่สุดเลยที่เห็นไอ้พวกที่ทำผิดกฎหมายไอ้มันดิ้นรนลนลานนะครับหาทางหนีหาทางลอดหัวซุกหัวซุน
ข้อเสนอของปิยบุตรซึ่งเป็นเลขาธิการ พรรคอนาคตใหม่และถูกยุบไปและปัจจุบันยังคงถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับหลังจากที่มีการยุบพรรคทางคดีอาญานะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามีความผิดก็มีการสั่งยุบพรรค อนาคตใหม่ไป <coughs> ตอนนี้พิธาก็ให้ความเห็นขอไปฮะทางปิยบุตรก็ให้ความเห็นลักษณะดังกล่าวว่าต้องมีการ ตัดอำนาจสวโดยจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปรากฏว่า นะฮะพูดได้แป๊บเดียว ก้าวไกลก็เอามาแถลงว่าจำเป็นจะต้องมีการ เปลี่ยนแปลง โดยการจะนำเรื่องของปิดสวิตช์สว นะครับริดรอนอำนาจสว เพื่อทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะซึ่งจริงๆแล้วการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องมีเสียง นะฮะเกินกึ่งหนึ่งสสสวก็จะมีการประชุมร่วมกันแล้วก็จะมีการแก้ไข รัฐธรรมนูญการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องมีเสียงเกินกึ่งหนึ่ง จากเจ็ดร้อย นะฮะห้าสิบเสียงก็จะมีเสียงกึ่งหนึ่งคือสามร้อยเจ็ดสิบสี่เสียงนะซึ่งตอนนี้เสียงของ แปดพรรคเอารวมกันเลยนะ รวมทั้งเ, เสียงของสว อีกสิบสามคน ก็ยังไม่เพียงพอ นะครับขณะที่ วันมูฮัมหมัดนอมาทาประธานรัฐสภายืนยันจะให้มีการโหวตต่อไปในวันที่สิบเก้า นะครับรอบที่สอง การชุมนุมใหญ่มโหระทึกมโหฬารของก้าวไกล ก็เกิดขึ้นกลางกรุงเทพมหานครก็มีคนร่วมไม่ถึงหนึ่งร้อยคนนะฮะก็ที่เป็นที่เสียอกเสียใจเป็นจำนวนมาก แต่ประเด็นคือในกรณีนี้มันไม่สามารถโหวตรอบสองได้แล้ว เอาเทียเรื่องนะเรื่องนี้มันยาวนะ ไอ้เรื่องของโหวตรอบสองเนี่ย จะโหวตได้หรือเปล่านะเมื่อยติตกลงไปแล้วเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะนำมาได้เว้นแต่มียติใหม่มีประเด็นใหม่ ที่ประธานรัฐสภาจะหยิบยกขึ้นมาได้ถ้าไม่มีประเด็นใหม่จะนำประเด็นเดิมมาโหวตอีก นะฮะ นอกจากจะเป็นการขัดต่อกฎหมายแล้วนะครับก็เป็นการขัดต่อระเบียบรัฐสภาด้วยจริงๆแล้วถามว่าผมรู้ได้ไง คือเรื่องนี้นะฮะก่อนจะมีการเขียนรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีการแก้ไขหลังจากที่คุณมีชัยฤชุพันธ์เนี่ย ได้มีการแก้ไขมาแล้วแล้วก็มีการลงประชามติมาแล้วได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตรา ได้มีการสังเคราะห์เรื่องนี้ไว้แล้วว่าถ้าสมมุติว่าผลที่มันออกมาเป็นลักษณะอย่างสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย แล้วพอ จะมีการโหวตซ้ำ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 เนี่ยได้หรือเปล่าเนี่ยนะได้มีการพูดกันเรื่องนี้เลย นะฮะในการทำงานสังเคราะห์นะฮะ ก็สรุปว่าระเบียบสภามันทำไม่ได้ ท่านไกรสรตันติพงศ์เป็นคนเขียนในระเบียบสภาไว้มันทำไม่ได้มันทำได้รอบเดียวจะไปโหวตซ้ำๆๆหลายครั้งเนี่ยมันทำไม่ได้ทำได้ คุกฮะ คุกมาเยือนเลยสำหรับคนที่โหวต นะนั่นหมายความว่าการกระทำรอบสองทำไม่ได้เมื่อยติตกไปแล้วจะไปทำขึ้นมาใหม่ไม่ได้ถ้ายังฝืนทำมีความผิดในฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบศาล ลงโทษจำคุกไม่เกินสิบปี อันเนี้ยข้อที่หนึ่งเลยนะที่อธิบายคุณสวน ข้อที่สอง นะครับ เรื่องของพิธาเนี่ย ที่บอกว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะฮะ ปิยบุตรก็ผ่านบอกเอาไปเล่นงานสวเลย นะฮะ ไปริดรอนอำนาจสวเลย ไปแก้รัฐธรรมนูญเลย ทำได้ แต่การประชุมร่วมจะต้องมีเสียงโหวตแล้วผ่านรัฐธรรมนูญฉบับนี้สามร้อยเจ็ดสิบสี่เสียง ถ้าเสียงไม่พอ จบ ซึ่งจนถึงขณะนี้ สามร้อยเจ็ดสิบสี่เสียงไม่พอ และที่สำคัญ สว ซึ่งมีการติดต่อผ่านพลเอกชวลิต ติดต่อผ่าน สามมิตร ติดต่อผ่านผู้บริหารพลังงาน สิบสามคนตอนนี้ หลังจากที่ไปโหวตพิธาในยกแรก กำลังถูกลิดรอนอำนาจ และตอนนี้มีการเตรียม ทูลเกล้าขอ ให้มีการ ริบเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับของสวทั้งสิบสามคน นะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เกมการเมืองจะเป็นยังไงต่อไปทำไมจะมีการโหวตรอบสอง เร่งให้มีการโหวตรอบสองจังผมเรียนหุ้นส่วนไปแล้วฮะคนวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองอยู่ต่างประเทศ เขาต้องการเร่งปฏิกิริยาให้เร็วที่สุดจะต้องจบ timing เขาจะต้องจบภายในเดือนกรกฎาคม เพื่อที่จะโอกาสให้เขาเนี่ย มารอบสาม มาโหวตในรอบต่อไปหลังจากพิธาไม่ได้สองรอบ นะฮะเขาก็จะโหวตให้อ่ะนะแต่ถ้ามีการคัดค้านก็ช่วยไม่ได้ นะช่วยไม่ได้เขาก็จะพยายามดันเกมให้เร็วที่สุดจบเกมให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะอะไรทราบไหมฮะ บางคนบอกโอ้ยจะให้เศรษฐาเป็นนายกเขาจะให้ลูกเขาอะไรเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับนั่นคือเกมที่เขากำลังทำอยู่ นะฮะสิ่งเหล่านี้ คือยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าเราเข้าใจอย่างลึกซึ้งเนี่ยทั้งส้มทั้งแดงเป็นเครื่องมือของคนที่อยู่ดูไบ เขาสั่งการเขาบัญชาการเหตุการณ์มาแต่ถ้าเข้าใจหลักเราจะรู้ว่า เสื้อส้มมันเป็นทับหน้าเดี๋ยวเสื้อแดงความวุ่นวายจะเกิดขึ้นใหญ่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในปีห้าสอง ห้าสาม หกสองและหกสาม จลาจลเผากรุงเทพจลาจลเมษาจลาจล หกสามพฤษภาทะเลเพลิงนะครับ หก ขอไปฮะห้าสามพฤษภาทะเลเพลิงหกสอง หกสาม บุกพระบรมมหาราชวัง สิ่งเหล่านี้คือการพัฒนาทางการเมืองฮะตอนนี้เกม มันแค่เข้าสู่จุดเริ่มต้นกำลังจะเข้ายกสอง มีอีกหลายยก นะฮะแต่ที่สุดของเกมนี้ จับตามองให้ดียืนยันฟันธงเหนือความคาดหมายแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้ ไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายนี้ จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายนี้ จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน